วันนี้ผมจะไป DIY เบ็ดระบบมอเตอร์ แต่จะเป็นเบ็ดจิ๋วมาดูกันนะครับว่ามันจะตกปลาได้หรือเปล่า
อ่าใกล้ๆก่อนไป ก็ เชเชเช และนี่ก็คือเบ็ดจิ๋วที่เราจะเอามาทำในวันนี้ ว้าวโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะทำได้หรือเปล่านะฮะ ไป สำหรับมอเตอร์ที่เราจะมาทำเนี่ยผมคิดว่าเราจะต้องใช้ตัวน้อยนะครับทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะมีมอเตอร์น้อยหรือเปล่านะ มีไหมนะ อือหือ เอาตัวนี้ดีไหมโอ้โหเอาตัวนี้เลยเนี่ย โอ้โหน่าจะพอดีนะ โอ้พอดีก็บ้าแล้ว ผมมันใหญ่เกิน สามพันดีไหม ไม่อ่ะ อันนี้ก็ใหญ่เกินไปนะ นี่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 อันนี้น่าจะพอดีครับทุกคนอันนี้พอดีเลยอ่ะเดี๋ยวเราได้สวิตช์พอดีเลยฮะเดี๋ยววางก่อน โอเค นี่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 เอออันนี้น่าจะพอดีครับทุกคนนี่ นี่ อ่ะฮะ ใช้นี้แหละโอเคเราได้แล้วทุกคน ผมคิดว่ามันจะเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะไปหาฐานไม้ก่อนนะทุกคนเพราะว่าผมคิดว่าถ้าฐานไม้เนี่ยมันจะทำง่ายกว่าฐานเหล็กไปหาก่อนผมว่าถ้าใช้เป็นตะเกียบน่าจะง่ายกว่านะเออดูดิน่าจะพอดีเลยอะ เดี๋ยวลองแกะดูซิ เออว่ะ มันแบบมีความหนาพอดีเลยนะนี่เดี๋ยวเรามาวัดดู เฮ้ยใช้ได้อะนะ เนี่ยโอเคเลยอะ โอเคเรา mark เรียบร้อยแล้ว มา เดี๋ยวเราจะทำการตัดตัวไม้มาสักประมาณเท่าไหร่ดี ไม่มีไม้บรรทัดซะด้วยเราก็กะเอาเลย ดี ไอ วาย อืมเป๊ะนะบอกเลยตรงไหนวะของตัดกูก็มีนะแต่ไม่ใช้ โอเคครับตัดเรียบร้อยจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะลองติดกาวเลยนะ โอเคจากนั้นเดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยลองใส่มอเตอร์ในระหว่างที่รอมันแห้งนะครับเดี๋ยวผมจะทำการลองต่อมอเตอร์เข้าดูนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะหาเอ่อแบตที่มันแบบว่าไม่ไม่ต้องแรงมากนะทุกคนถ้าแรงมากนี่เดี๋ยวมันจะแรงเกินไปนะครับลองวัดให้ดูก่อนอุ้ยพอดีเลยว่ะดูดิ อุ้ยแจมๆแบบพอดีเป๊ะเลยอ่ะดูดิ เออโหโคตรเท่บางทีเราใส่ไอตัวยึดนี่ใส่ตัวยึดเข้าไปตรงนี้ก็น่าจะโอเคน่าจะ work เลยนะฮะโอเคครับทุกคนผมก็ได้อุปกรณ์เพิ่มเติมมาแล้วนะครับนี่ อ่าโอ้โหตัวปิดเปิดที่โคตรเบิ่มนะ <laughs> ใหญ่เบิ่มเลย นี่โอเคแล้วก็ต่อวงจรมาเรียบร้อยนะครับโอเคเดี๋ยวจะลองลองต่อดูนะครับอ่าวงจรนี้เดี๋ยวก็ตัวสีเหลืองก็น่าจะขั้วบวกนะครับอันนี้น่าจะใส่ลบ อ่ะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะต้องปอกสายไฟก่อน ก็สำหรับแบตนะครับผมจะใช้เป็นแบต สามจุดเจ็ด นะครับทุกคน ห้าร้อย มิลลิแอมป์ก็แรงอยู่นะทุกคนมันเป็นแบตที่แรงอยู่ผมพยายามที่จะหาแบตที่แบบเออไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ก็ได้ประมาณนี้แหละ <laughs> แบตลิออน โอเคก็น่าจะเบาอยู่นะเพราะว่าไม่ได้ชาร์จนะครับโอเคอย่าแรงนะมึง <laughs> ถ้าแรงนี่แบบปูดปาดน่าดูเลยนะเนี่ยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการติดกาวเจ้าตัวนี้เลยนะครับอ่ะติดให้มันเข้ากัน เออแล้วก็ไม่ได้ลองตัวตัวมอเตอร์ดูนะว่ามอเตอร์มันพังหรือเปล่าเออถ้าสมมุติว่ามันพังนี่ชิบหายเลยนะ <laughs> กูได้รื้อหมดเลยนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวติดแค่ด้านบนก่อนติดแล้วก็เดี๋ยวลองลองดูว่ามอเตอร์มันใช้ได้หรือเปล่านะและกาวมันก็ยืดเหลือเกินเฮ้ยแน่นใช้ได้เลยวะ แต่ว่าต้องมาดูอีกทีนะครับว่ามันจะใช้ได้ไหมผมว่ามันน่าจะผ่อนความเร็วได้ตรงนี้ว่ะทุกคนเนี่ยเห็นปุ่มนี้ป่ะ ปุ่มเนี้ยถ้าถ้าไม่อยากให้มันแบบแรงเกินไปผมว่าที่จะกดตัวนี้ช่วยได้นะโอเคครับทุกคนก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะทำการติดลองติดสายเข้าไปนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวลองใช้ดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ โอเค ก่อนอื่นแล้วเราต้องเชื่อมหัวสายก่อน โอเค มามาทดสอบกันนะครับ <laughs> จะได้ไหมวะ ลุ้นกันฮะ สามสองหนึ่ง let's go อ่า ว่าแล้ว ไม่ติดจริงเรียบร้อย โอเคตอนนี้ผมมีมอเตอร์ติดเจ้าตัวอ่าข้องเครื่องอันนี้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบดูว่ามันเป็นที่มอเตอร์หรือมันเป็นที่สายนะเมื่อผมต่อผิดหรือเปล่า มาทดสอบว่าจะเป็นจังใด โอเคสามสองหนึ่ง เฮ้ย หรือเป็นที่แบตวะ <laughs> เดี๋ยวลองลองเปลี่ยนแบตมาอันนี้มีแบตสามก้อนเลยมามาลอง อาจจะเป็นที่แบตก็ได้ใครจะไปรู้ นานกูว่าแล้วจริงด้วย <laughs> เป็นที่แบตจริงๆฮะทุกคนก้อนนี้น่าจะไม่มีแบตโอ้ดูโคตรแรงเลย โอ้ย โอ้โหแล้วเบ็ดกูมันจะขนาดไหนวะเนี่ย <laughs> มึงแรงแน่นอนอันนี้มันเป็นถ่านสองเซลล์ไงเออ ที่จริงอะผมอยากใช้ตัวนี้เดี๋ยวลองวัดดูดิ แบตมันเท่าไหร่อยากอยากได้แบตอ่อนๆนะ โอ้โหแปดสิบเจ็ด ตัวนี้น่าจะไม่มีแบตเลยแหละผมว่าหรือไม่ก็ มอเตอร์พัง โอ้ไม่น่าใช่ละมอเตอร์ไอแบตน่าจะหมดไม่น่า work ว่ะเฮ้ย มันจะแรงเกินอ่ะเดี๋ยวลอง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 ให้ดูก่อนแล้วกันมันจะเกิดความบรรลัยเพราะว่าเราควบคุมไม่ค่อยได้นะครับ มา ทดสอบกันเลยฮะเกิดความบรรลัยหรือเปล่าอ่ะสามสองหนึ่ง let's go โอ้ โอ้โคตรแรงเลย ดูดู โอ้ my god ที่แรกคิดว่ามันเป็นเพราะว่าเจ้าตัวอันนี้เจ้ามอเตอร์ ที่ไหนล่ะเป็นเป็นเพราะแบตมาทุกคนเดี๋ยวผมจะลองใส่สายดูนะครับห้าสิบปอนด์หรือเปล่านี่สาย เอ็น ห้าสิบปอนด์ โอเค ไปละ นะเดี๋ยวลองเก็บสาย มาเก็บสายแบบดิจิตอลพร้อมสามสองหนึ่ง let's go โอ้ยลอยเลย <laughs> ลอยเลยเว้ยต้องมันเป็นทองแดงแม่งน่าจะดีมากเลยอะจะได้เชื่อมติดเลยอะโอเคเดี๋ยวมาลองสูตรนี้น่าจะเหนียวกว่านะเพราะว่ามันเป็นกาวแท่งสีดำตั้งแต่ใช้มาผมว่านี่แหละสีนี้แหละเหนียวสุด จะจริงไหมเดี๋ยวมาลอง ขนาดติดเจ้าตัวคลิปที่แล้วแหละเออไม่มีหลุดไม่มีอะไรเลยนะอ่ะเดี๋ยวมาลองดูว่าครั้งนี้เนี่ยมันจะหลุดไหมเดี๋ยวเราให้มันแห้งสนิทก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยลองรู้สึกว่าคลิปนี้มันโหอลหม่านยังไงไม่รู้ทุกคนมันต้องลองผิดลองถูกหลายอย่างอยู่นะ เออกว่าที่เราจะได้เบ็ดจิ๋วมาลองเล่นโหแต่ก็ไม่กล้าเล่นเหมือนเดิมว่ะแม่งแรงเกินว่ะ <laughs> แต่ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวรอให้กาวมันแห้งก่อนนะฮะนี่ เจอกันตอนกาวแห้งจ้ะเอมาครับทุกคนกาวแห้งแล้วเดี๋ยวมาลองกัน สามสองหนึ่ง let's go โอ้ เอา ดับ ทำไมดับอ่ะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ แป๊บเดียวเต็มลอกอย่างตามเมื่อกี้โอ้โหโคตรแรงผมว่าน่าจะต้องใช้คันยาวๆแหละเพราะว่าคันคันจิ๋วแบบนี้ไม่น่าจะ work ป่ะเพราะว่ามันค่อนข้างจะอันตรายเพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องใช้คันที่แบบยาวๆนิดนึงนะฮะอ่ะโอเค ผมจะลองใช้เป็นคัน ยู แอล แล้วกันทุกคนนี่อืม นี่ดูดูดู weight ซะก่อน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวจะมารีวิวก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็เผื่อที่ใครจะเอาไปทำหรือว่าอยากจะไป ดี ไอ วาย เป็นวินเป็นอะไรสำหรับการเล่นรถบังคับหรืออะไรก็มาเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างอันดับแรกที่เราต้องมีคือนี่นะฮะเป็นรอกรอกจิ๋วนะครับเป็นรอกจิ๋วหรือว่าเป็นอุปกรณ์วินอะไรก็ได้เออประมาณนั้นแล้วก็จะมีนี่มอเตอร์เดิมๆของรถบังคับทั่วไปนะครับเป็นมอเตอร์กากๆเลย <laughs> โอเคต่อมาก็จะนี่ใช้เป็นตะเกียบหรือใช้เป็นขาอะไรก็ได้นะถ้าเป็นขาเหล็กนี่น่าจะดีมากแต่อันนี้คือ ดี ไอ วาย ง่ายๆ ส่วนต่อมาจะมีสวิตช์นะทุกคนเนี่ยสวิตช์สวิตช์เป็นสวิตช์น้อยหรือสวิตช์ใหญ่ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ความถนัดนะโอเคต่อไปก็จะเป็นแบตนะครับทุกคนแบตนี่ผมแนะนำให้ใช้เป็นแบต สามจุดเจ็ด ก็ได้เป็นแบตที่อ่อนๆกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมใช้เป็น เจ็ดจุดสี่ แล้ว เจ็ดจุดสี่ นี่คือแบตมันอ่อนๆแล้วนะครับประมาณเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งถ้าจำไม่ผิดโอเค ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะส่วนคันก็จะเป็นคัน ยู แอล นะครับทุกคนนี่เป็นอ่อนๆเลย เป็นยาวๆนะครับทุกคนผมใช้คันยาวๆเพราะว่าเพื่อที่จะ safety ตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมใช้เป็นคันน้ำแข็งและมันอันตรายมากเลยนะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้ตัวโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะลองตีให้ดูนะครับว่ามันจะตีออกไหมแล้วก็มันจะใช้ได้หรือเปล่ามาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยมาดูกันว่ามันจะตีออกหรือเปล่าเหยื่อผมใช้เป็นขวดน้ำ <laughs> เหมือนเดิมเพื่อที่ให้มันตีออกแล้วมา สามสองหนึ่ง โอ้ เหยื่อหนักยังไงก็ตีออกมาดูกันนะฮะว่าจะดึงออกมาหรือเปล่านะฮะก็ ว้าว <laughs> ทีแรกมีสะดุดนิดนึงนะ อ่าเดี๋ยวลองตีใหม่ฮะอ่ะ เช็ด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ปิดเปิดได้ง่ายกว่าคลิปที่แล้วนะทุกคนคลิปที่แล้วผมใช้เป็นรีโมทใช่ป่ะอันนี้คือเป็นการควบคุมด้วยสวิตช์นะครับไปข้างหน้าคือแบบดึง มาหลังคือปิดนะฮะอ่ะดู เฮีย เช็ดโคตรเท่ อ่ะดูดู skipping ให้ดูนะเดี๋ยวจะหยอด เช็ดโคตรเท่อะอัจฉริยะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปลองที่หมายดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเหยื่อขวดน้ำ <laughs> นี่เหยื่อขวดน้ำแต่ผมไม่ได้มีเหยื่อตัวเดียวนะฮะนี่ผมจะไปลองเหยื่อตัวนี้ด้วยนี่ตีนเตะนะครับทุกคนไปดูกันว่า action มันจะออกหรือเปล่านะครับผมพยายามที่จะหาเหยื่อตัวที่แบบหนักๆเพราะว่ามันจะได้ตีออกแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่หมายนะจ๊ะ จุ๊บมาถึงหมายแล้วนะครับนี่หมายเดิมเพิ่มเติมคือ เบ็ดตัวใหม่ อะไร
เพิ่มเติมคืออะไร
น้ำท่วม
เออเกยตื้น
เคยตื่นใช่โอ้โหล้างรถได้เลยนะเนี่ยนี่ รถ
ตักตรงนี้นี่
ใช่นี่นี่ตักตรงนี้เลยเว้ย อืออ่ะ เดี๋ยว
ลองเดินลงดูไหม
ฮะ
เดินลงดูไหมลึกขนาดไหน
ไม่ดีมากอุ้ย อุ้ย เอาเรื่อง <laughs> เดี๋ยวมาลองนะครับทุกคนว่ามันจะเป็นจังไดนะครับผมอ่ะ ลองเทสกันเลย ว้าว
อ้าว
อ้าว มันน้ำมันมันมีแรงดึงดูดหรือเปล่า เพราะว่าไม่ไม่ดึงดูดแล้วมันมันมันเน่าไป
เกิดอะไรขึ้นครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแก้แบบกี้ fail ไปทุกคน เดี๋ยวมาแก้ใหม่ โอเคมา ลองสามสองหนึ่งอ่าใกล้ๆก่อนไป let's go เชเชเช โอ้โห action action โคตรเอาอะ
action ขวดน้ำเหรอ
action ขวดน้ำสายมีสายด้วยนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตีคอก เชดนี่นี่นี่มีสายมีสาย โอเค
เป็นการเก็บสายที่เร็วมาก
เดี๋ยวเราเปลี่ยนเหยื่อดีกว่าทุกคน ทดสอบกบเตะครับ กบเตะสีเขียวอ้วนๆ
มันอ้วน
มีใบมีใบนี้ด้วยนะ ใบเคาะ
โอ้
เฮ้ยตีออกอยู่ มา มาลองฮะ
ใช่เหรอเออมันก็เอ็นๆเหมือนจะมีน้ำหนักตีออก
อ่ะ let's go โอ้ได้เลย
ไหน action เฮ้ย
เฮ้ย มันมันติดหมอยอะไรมา โอ้ มันติดอะไรอะทำให้มันไม่มีแรงแล้ว มันติดอะไรมาวะเนี่ย โอ้ยได้มาแล้วทุกคน
อืม
ว้าว
สาหร่าย
สาลาย มาเพื่ออะไรเนี่ย ดูฮะ ดู action ครับ เฮ้ดู action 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 กบเตะนี่เดี๋ยวมาลองทดสอบครับ
ดูเสียงนั่นแหละ เออต่างจากเดิม มีขึ้นไหม
อุ้ย action มา ไม่เห็นเราเมื่อกี้อะ
ก็ถ่ายอยู่
ใช่ไหม
เด้เฮ้ย
เฮ้ย ลูด มันมีที่จับตัวแกนอยู่ แต่มันยาวอ่ะทุกคน ใครอยากให้แก้ อี พี สองก็เดี๋ยวคอมเมนต์มา คือ อี พี นี้ก็โอ้ใช้ได้อยู่เนอะ
ใช้ได้ แต่บรรยากาศตอนนี้ไม่ใช้ได้
เดี๋ยว อี พี สองเดี๋ยวเราจะเอาไปออกหมาย
อื
อืมติดตามไว้เอ้ยมัน
ม
work ว่ะ
ไหวเหรอ
ไหว แต่ตอนนี้แบบหลุดหลุย
มันโดนน้ำ
ใช่ เดี๋ยวไปแก้ แล้วก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะต่อ อี พี สองนะทุกคน ถ้าใครอยากดู อี พี สองก็บวกหนึ่งมาด้วยจ้า อี พี นี้โอ้ร้อนหัวแตกไปละ เจอกันคลิปหน้า